สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากจะทราบเรื่องของการเติมเงิน G-wallet นะคะหรือใครที่สมัครโครงการของรัฐโครงการคนละครึ่งผ่านแล้วนะคะแต่ไม่รู้ว่าวิธีการเติมเงินลง g-wallet ทำยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเติมเงินกันค่ะขั้นแรกเลยนะคะเข้าไปที่แอปเป๋าตังได้เลยค่ะนะคะจากนั้นให้เพื่อนๆใส่พินนะคะหรือว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือก็ได้นะคะ พอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะหน้า G-wallet นะคะให้ทุกคนกดคำว่า G-wallet นะคะหน้าหลักตรงนี้ค่ะกดคำว่าหน้าหลักเลยนะคะจากนั้นจะเข้ามาที่หน้านี้นะคะหน้า G-wallet แบบนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าตรงนี้ด้านบนนะคะจะเป็นชื่อของเรานะคะแล้วก็ด้านขวามือจะเป็นจำนวนเงินนะคะซึ่งในเครื่องนี้นะคะแอดมินมีอยู่ใน G-wallet เนี่ย190 บาทนะคะเสร็จแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการที่จะเติมเงินเข้าไปนะคะทำอย่างไรนะคะวิธีแรกเลยค่ะกดคำว่าเติมเงินเข้า G-wallet นะคะสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะพอเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะก็จะมีหลายฟังก์ชันให้เลือกมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเติมเงินผ่านแอปกรุงไทยเน็กนะคะก็สามารถคลิกด้านบนได้เลยนะคะขั้นตอนที่2นะคะสำหรับใครนะคะที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผูกบัญชีธนาคารกรุงไทยไว้กับแอปเป๋าตังก็สามารถเติมเงินด้วยช่องทางนี้ได้เลยนะคะง่ายๆเลยนะคะก็คือกดคลิกที่ตัวนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยแอดมินยังไม่ได้ผูกบัญชีไว้นะคะก็เลยไม่สามารถใช้ได้นะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นธนาคารทั้งหมด10ธนาคารนะคะให้เราได้เลือกกันนะคะโดยจะมีธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกสิกรไทยธนาคารทหารไทยกรุงเทพกรุงศรีออมสินธนชาติธกส.แล้วก็ UOB นะคะมีทั้งหมด10ธนาคารให้เราได้เลือกเติมเงินนะคะขั้นแรกเลยนะคะคลิกที่ธนาคารที่เราต้องการที่จะเติมเงินได้เลยค่ะในที่นี้เดี๋ยวเราลองคลิกของไทยพาณิชย์ก่อนนะคะพอเข้าไปที่แอปไทยพาณิชย์แล้วนะคะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีขั้นตอนการชำระเงินหรือว่าช่องทางการเติมเงินเนี่ยทั้งหมด3ช่องทางนะคะช่องทางแรกเลยนะคะบนสุดเลยตรงนี้นะคะเป็นการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชัน SCB Easy นั่นเองค่ะที่2นะคะก็คือการเติมผ่าน QR Code พร้อมเพย์ค่ะและอันที่3นะคะก็จะเป็นการเติมเงินผ่านตู้ ATM นั่นเองค่ะซึ่งแต่ละแอปพลิเคชันนะคะแต่ละธนาคารเนี่ยใช้เหมือนกันพอเรากดคลิกเข้าไปที่แอป SCB แล้วนะคะก็มาตรงนี้นะคะก็จะมีขั้นตอนวิธีการเติมเงินบอกนะขั้นแรกเลยนะคะให้เราคัดลอก G-Wallet ID นะคะด้านบนโดยกดปุ่มคัดลอกนะคะอันดับที่2คือเปิดแอปพลิเคชัน SCB นะคะ3คือไปยังเมนูเติมเงินจากนั้นเลือกเติมเงินพร้อมเพย์นะคะหรือ e-wallet แล้วก็4เลยเนี่ยนำ G-Wallet ID นะคะที่ทำการคัดลอกไว้แล้วเนี่ยไปวางแล้วก็กดเติมเงินได้เลยค่ะซึ่งนี้ก็เป็นวิธีการที่1นะคะส่วนวิธีการที่2นะคะเขาบอกว่ามีการสแกน QR Code พร้อมเพย์นะคะอันนี้ก็สำหรับใครที่ สะดวกในเรื่องของวิธีการสแกน QR code ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ นั่นก็คือกดบันทึกรูปภาพ QR code นี้นะคะ ไปบนโทรศัพท์นะคะ จากนั้นเปิดแอปพลิเคชันธนาคารกรุงไทยขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปยังเมนูสแกนหรือสแกนจ่ายนะคะ จากนั้นกดรูปภาพนะคะ แล้วก็ให้สแกนรูปภาพสแกน QR code ได้เลยนะคะ นี่คือวิธีที่2นะคะ มาถึงวิธีที่3นะคะ ก็คือการไปที่ตู้ ATM นั่นเองค่ะตู้ ATM นะคะ อันนี้เขาจะบอกไว้เลยนะว่ามีวิธีการเติมเงินอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือถือแอปพลิเคชันตัวนี้นะ ถือวิธีการแบบนี้นะคะ ไปที่หน้าตู้ ATM ได้เลยนะคะ จากนั้นเลือกเติมเงินจ่ายบิลนะคะ 2 คือเลือกเติมเงินพร้อมเพย์ 3 เลือกประเภทบัญชีนะคะ แล้วก็4เนี่ยระบุหมายเลข G-wallet 15 หลักนะคะ แล้วก็กดยืนยันข้อมูลได้เลยค่ะ นี่เป็นวิธีการเติมเงินผ่านตู้ ATM นะคะ และนี่ก็เป็นธนาคารกสิกรไทยนะคะ ก็จะมีขั้นตอนนะคะ การเติมเงินเหมือนกันเลยค่ะ ทุกธนาคารนะคะ จะมีช่องทางการเติมเงินทั้งหมด 3 ช่องทางแบบนี้นะคะ เป็นการเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ผ่าน QR code แล้วก็ผ่านตู้ ATM นะคะ จะเห็นว่าทุกธนาคารเนี่ยมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการเติมเงินที่เหมือนกันนะคะ ในที่นี้นะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนวิธีการเติมเงินผ่านไทยพาณิชย์ละกันค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ คลิกไปที่แอปพลิเคชัน SCB Easy แบบนี้ได้เลยค่ะ พอมาที่หน้านี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดคำว่าคัดลอกค่ะ พอกดคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ ทางระบบค่ะจะเป็นการคัดลอก G-Wallet ID เติมเงินนะคะ ของเราคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดคำว่าเปิดแอปเพื่อเติมเงินค่ะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเปิดเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ให้คลิกไปที่ธุรกรรมของฉันค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็จะมีธุรกรรมต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยใช้แล้วนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเติม G-wallet นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ กดคำว่าเติมเงินค่ะ พอกดเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราสแกนลายนิ้วมือนะคะ ที่แอปพลิเคชันได้เลยค่ะ จากนั้นจะเข้ามาที่หน้าเติมเงินแบบนี้นะคะ ให้กดคำว่าเติมเงินพร้อมเพย์ค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเห็นว่าหน้าจอจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีให้ใส่รหัสของ e-wallet ID นะคะ ให้เรากดคลิกนะคะ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็กดวางในส่วนที่เราได้ Copy มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นค่ะลงมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะจะเขียนว่าจำนวนเงินให้เราเขียนจำนวนเงินที่เราต้องการที่จะเติมเข้าไปนะคะ ซึ่งในโครงการคนละครึ่งนะคะ ของโครงการรัฐบาลเนี่ยนะ วันหนึ่งนะคะจะสามารถใช้คนละครึ่งได้ 150 บาท แล้วเราต้องเติมเงินไปอีก 150 บาท แสดงว่าวันหนึ่งเราสามารถซื้อของช้อปปิ้งเนี่ยได้ทั้งหมด 300 บาทนะคะ ก็คือรัฐบาลออกให้เราครึ่งหนึ่ง150 บาท แล้วเราเติมเองด้วย 150 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเติมได้ 150 บาทเลย ถ้าเราจะใช้เต็มแม็กเลยนะ 300 บาท แต่ว่าในที่นี้ขอเติมเงินไป 20 บาทแล้วกันค่ะ นี่กด 20 บาทนะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูกได้เลยนะคะ จากนั้นกดตรวจสอบข้อมูลค่ะ จะขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ ให้เราตรวจสอบข้อมูลนะคะ ก็ให้เราดูว่าข้อมูลของเรานะคะ ครบถ้วนหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกต้องแล้วนะคะ ให้เรากดยืนยันไปได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะ เป็นการกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เรากลับไปที่หน้าแอปพลิเคชันเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพื่อนๆนะ ให้ลองดูว่าเงินนะคะ เข้าแอปพลิเคชันของเราหรือยังนะคะ เมื่อสักครู่นี้เรามีเงินอยู่ 190 บาท เติมไปอีก 20 บาท ต้องได้ 210 บาท โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ยอดเงินของเราขึ้นมาเป็น 210 บาทนะคะ แสดงว่าแอปพลิเคชันของเรานะคะ ได้ทำการเติมเงินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใน G-wallet นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากที่จะเติมเงินก็ใช้วิธีการเติมเงินแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครที่อยากจะเติมเงินไว้ก่อนก็สามารถเติมได้เลย หรือว่าจะรอวันที่ 1 กรกฎาคมแล้วค่อยเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากจะให้เราทำคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการรัฐต่างๆ หรือว่ามีปัญหามีข้อสงสัยสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ทางล่างคอมเมนต์ทางหน้านี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ